สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เตือนพื้นที่ลุ่มลำตะคอง พื้นที่ลุ่มลำตะคอง เตรียมเก็บของขึ้นที่สูง ระดับการแจ้งเตือนสีเหลือง เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2564 เวลา 18 นาฬิกา โครงการชลประทานนครราชสีมา แจ้งเตือนสถานการณ์ในพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะคอง ว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงอันตราย มีแนวโน้มที่สถานการณ์จะรุนแรง เตรียมเก็บข้าวของขึ้นที่สูง ระดับการแจ้งเตือนสีเหลือง ประกาศจากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา เรื่องแจ้งเตือนพื้นที่ลุ่มลำตะคอง ด้วยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดนครราชสีมา ได้รับแจ้งจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ว่าอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ 16-17 ตุลาคม 2564 ทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณท้ายเขื่อนลำตะคอง ลุ่มน้ำลำตะคอง และระดับน้ำต่างๆ มีแนวโน้มสูงขึ้น จึงแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในสองริมน้ำอาจได้รับผลกระทบ จึงแจ้งให้ทราบถึงสถานการณ์ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงอันตราย และมีแนวโน้มที่สถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้น โดยให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์และปฏิบัติตามคำแนะนำ และเตรียมเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูง ระดับการแจ้งเตือนสีเหลือง โดยให้ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด และให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ที่จุดเสี่ยงต่างๆ ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง และในเขตพื้นที่ปกครองต่างๆ โดยในวันที่ 18 ตุลาคม 64 โครงการชลประทานนครราชสีมา สำนักงานชลประทานที่ 8 ร่วมกันลงพื้นที่กับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในการติดตามสถานการณ์ในลุ่มน้ำลำตะคอง ณ อาคารแบ่งน้ำลัดลมหม้อ ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ